สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันพุธที่ 26 มิถุนายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็นยูเครนพบเบลเยียม คู่ที่ 2 จอร์เจียพบโปรตุเกส และคู่สุดท้ายเช็กพบตุรกี แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียประกอบยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถไลน์มาได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์คือคู่ระหว่างยูเครนพบเบลเยียม ก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านยูเครนแข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มอยู่ท้ายตาราง ส่วนทางด้านเบลเยียมแข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เกมล่าสุดของยูเครนเก็บ 3 แต้มได้จากเกมแรกที่แพ้ เกมนี้ต้องการอย่างน้อยแค่เสมอจะได้เข้ารอบ แต่คงไม่ง่ายโอกาสพลาดก็มี และยังไม่เคยเจอคู่แข่งในเกมนี้ เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากยูเครน10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูงทั้งหมด ส่วนทางเบลเยียม 10 นัดหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งสกอร์ต่ำทั้งหมด และต่อไปเราไปดูกันต่อที่แล้วนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากยูเครนจะมาในแผน 4-2-3-1 ส่วนทางด้านเบลเยียมจะมาในแผน 3-4-2-1 ฝั่งทางเบลเยียมเรียกฟอร์มเก่งได้จากที่เกมแรกแพ้ไปมาเกม 2 เก็บ 3 แต้มแรกได้ ต้องการชนะเพื่อเข้ารอบเด็ดขาดเสมอก็ไม่เสียหายแต่เรทแพงคงจะชนะแบบยิงกระจายได้ยากหน่อย เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านยูเครนไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ส่วนทางด้านเบลเยียมมีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างน้อย 3 คนและติดโทษแบน 1 คน ผลสกอร์ที่คาดยูเครนยิงเสมอเบลเยียม 1-1 มาต่อในคู่ที่ 2 ระหว่างจอร์เจียพบโปรตุเกสก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านจอร์เจียแข่ง 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 แต้มอยู่ท้ายตาราง ส่วนทางด้านโปรตุเกสแข่ง 2 นัดชนะ 2 มี 6 แต้มอยู่จ่าฝูงของตาราง 2 เกมที่ผ่านมาของจอร์เจียเสมอ 1 แพ้ 1 มีแต้มเดียวยังอยู่ในเส้นทางเข้ารอบ แต่จะชนะเกมนี้ก็คงเป็นไปได้ยากกับ 2 เกมที่ผ่านมายิงได้ต่อเนื่อง โอกาสน่าจะมีแพ้เสมอ หรือแพ้และแค่เสมอก็เพียงพอแล้วเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นโปรตุเกสเป็นฝ่ายชนะ 1 ในนัดล่าสุดโดยแบ่งสกอร์เสมอ 1ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเนื่องจากจอร์เจีย 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางโปรตุเกส 10 นัดหลังสุดชนะ 8 แพ้ 2 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งสกอร์สูง 3 เสมอ 1 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่แล้วนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากจอร์เจียจะมาในแผน 3-4-3 ส่วนทางด้านโปรตุเกสจะมาในแผน 4-2-3-1 ฝั่งทางโปรตุเกสชนะ 2 เกมติดได้เข้ารอบไปแล้ว อยู่ที่ว่าจะเน้นมากน้อยแค่ไหน เพราะโรนัลโดยังต้องการสกอร์ในยูโร 2024 เพราะยังยิงไม่ได้ เกมนี้มีโอกาสทำได้และน่าจะช่วยเสริมส่งให้เขาทำประตูได้ เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ทางด้านจอร์เจียไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ ส่วนทางด้านโปรตุเกสมีผู้เล่นติดโทษแบน1ผลสกอร์ที่คาดโปรตุเกสชนะจอร์เจีย 1-0 มาต่อในคู่สุดท้ายระหว่างเช็กพบตุรกี ก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านเช็กแข่ง 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 มี 1 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านตุรกีแข่ง 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง เกมล่าสุดของเช็กต้องไล่ตามยิงตีเสมอจอร์เจีย 1-1 แบบเกือบแพ้แบบนี้ทำให้เรทเปิดมาที่เสมอ โอกาสชนะเสมอหรือแพ้มีความเป็นไปได้หมดเกมส่งท้ายไม่มีอะไรจะเสียเสมอไม่เป็นผลดีเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นตุรกีเป็นฝ่ายชนะ 3 แพ้ 1 ใน 4 เกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมนอกจากเช็ค 10 นัดล่าสุดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 โดย 4 นัดล่าสุดแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางตุรกี 10 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 โดย 4 นัดล่าสุดแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเริ่มจากเช็คจะมาในแผน 3-4-2-1 ส่วนด้านตุรกีจะมาในแผน 4-2-3-1 แต่ทางฝั่งตุรกีแค่เสมอก็ได้เข้ารอบเพราะเก็บมาได้ 3 แต้มแล้วตุนอยู่ในมือ ไม่ได้กดดันอะไรตั้งรับไม่ดีไม่ได้ก็ไม่เสียมองแล้วเรทเสมอทางตุรกีและความกดดันมีโอกาสเบียดเอาชนะได้มากกว่าเรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนทางด้านเช็คมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย1คนส่วนทางด้านตุรกีมีผู้เล่นติดโทษแบน1ผลสกอร์ที่คาดตุรกียิงเบียดชนะเช็ค 1-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย